ตรงนี้น่าจะเป็น ชุดสุดท้าย น้องยุพินกำลังดับอยู่นะครับ กำลังไล่ตกไป ชันตรงนี้ชันมากชันมากดูสภาพของ พื้นที่นะครับชันพอสมควร 45 องศาทีเดียวดูที่จอ เอียง 45 พอดีเลย น้อยอยู่ข้างบนกำลังปีนขึ้นข้างบนไป ไล่ข้างบน ไฟตรงนี้ยาว น่าจะไม่เกิน100 เมตร ครับ ควันก็เยอะชันก็ชันเดินลำบากลื่นก็ลื่น ไม่เป็นไร เอาละ ลุยกัน2 คน ตอนนี้ตี 1กว่าแล้วนะครับ มันลำบากตอนเดิน ต้องระวังนะครับ ยิ่งเป็นกลางวันยิ่งต้องลำบากกว่านี้ นั่นผู้หญิงนั่นนะดับไฟนะ หมด จบ เอวัง เหลือแต่ข้างบนครับ